สวัสดีสวัสดีพ,อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองวานสุขคนยินดีพี่น้องตื่นเช้ามารถอะไรอะไรหนาวหนาวสบายดีเด้อพี่น้องที่เราอ<ะ>ากาศจาองศาตอนนี้เบิง่งบ้าฮควันหนาวหนาวเลยขึงชิบหาเลยหุ้นชิบวกเลยชิบวกองศาองศาอันนี้ชิบสี่องศาพี่น้องสวยมากนะหนึ่งสิบหกองศาแบบบนห้องนอนเป็นขึ้นนี่ก็แบบเย็นแห้งเย็นสบาเดียว เย็นนะเหยียบพื้นใหม่มตรงนั้นเย็นบุตีน <laughs> <laughs> จะบ,บังล่วงขจากบอลเอาวาว่าออกพิษไอ้ยวะอ็ทุกขแข็งนั่นเลยกินมันอย่า <laughs> ง <laughs> <laughs> ที่แรกขดาจว่าไอ้เดียม เลยเพาว่าชิมพนอนทุ่งไว้โฮมสเตย์เราก็จองว่ะที่แต่ทุ่งไว้โฮมสเตย์ก็ติดเป็นั้นเดียวกันคนละคันอันนั้นทุ่งไว้โฮมสเตย์อันนี้ทุ่งไว้อันสบายดีเคยคิ้ว่าเป็นเดียวกันก็จองว่าจองว่าพื่องตอนวมื่วานเนี่ยเขาก็ขอาไปเซ็กอินอยู่ฮะเนาะเขาว่าเราม่เหนเขาว่าคนเป็นของของกลางๆเออเป็นของกลางๆกันเลอะแล้วว่าแพอมาบึงอ้อมหัวตันกันวะ ก็ละ็นจอบนะครับกเป็นจอบกันเล้อพอได้ซิมากับจองดีๆเนาะว่าอันมันจะมีทุ่งไวท์โฮมสเตย์ครับทุ่งไวท์สบายดีเนาะมันเที่ยงขางกันที่แรกเออที่แรกเขาเข้าใจว่ามันอันเดียวกันนะก็ได้จองว่าซนมามาถือต่างกันเนาะแต่ว่าก็คือกันเบิดเพี่น้องเถ้าว่าขางๆกันจะว่เป็นอายน้องกันไปจังเนาะแบบว่าดินดินขางๆกันนะนะมต่ว่าเหตุ การเบืองมันจะเป็นตัวเป็นเต็นเนาะทอดเนาะคักเนาะเบืองกันก็คักเมืองก็คักบอร์องพี่น้องอากาศเย็นอาหารแสบเนาะมื่อคืนอาหารแสบแบเล้วก็กินตะมุนกุ้งเือตะมุนกินจะไล่แต่คนงานเราอัานเรากำลังขัดคนงานออกเลยสะเนี่ยมื่อคืนเน่ยสร้งอาหารตัวอาหารเราแสบเลยพี่ก็แชรบไว้ลายส่วนนี้เพราะว่าพนักงานเราบ่พอขนาดมาสั่งอาหารมื่อคืนแบบด้นนะจะไหนกินไอหัวไปในบาร์ดิมอยู่นี่ สามารถยำฝนม่งกับเนอันนี้เปืือนหนที่เนาะเปืือนเขมีม่าม่ถ่ายยองเงี้เปือนห่ือหมอกเต็มเลยเออหมอกเต็มแล้วยำฝนนี่เขาว่าหมอกแบบอันนีเป็นแบบอานไนนะฮดิตัวเนยโบเห็นเลยหรอ่เนี่ยมันกันนี่เขาอนยำสเนาเพรว่ายังมีหมอกด้วกันอันนี้นี่ดิแต่ว่าถ้าเนมโบเห็นมันไกลเลยช้มีหมอกจาง จะพานยางเหรอโฮมสเตย์พนนะี่น,น้องเนื้อตีความมาติดกันนอนทั้งคางหัวตอนนี้นเป็นโฮมสเตย์กันหนึ่งเลยอั็นเด็กเมฆัวนานแล้วเป็นไมฆัวอีกโฮมสเตย์นห,นนตนหนึ่งนะฮะเรียมือหนาเนาะคันมีโอกาสจะจะมานอนข้างๆ <c oughs> ฟิวแบบไปเกาหลีวะ <c oughs> <c oughs> เต็ตัวพี่ไปเกาหลีเนาอไอเดียนเนาะเออเมันเนาะเสื่อมังนะนะเขาขอดอากาศเลยขกว่ามันสีรงสิบสี่องศาเขาได้แบบเตรียมมาเลยบ้านเขามันาหนาวเขาก็แบบเขาเตรียมม่าเสือกันหนาวบริษันะไอเดียนเขาก็ได้แบบเออเอามาใส่ดีซะเียงปลูกพักไดลูกพักะ นี่ไอดีมพ่อมานั่งอย่านี่แต่กับทายคิดเออทายหุมนี่ไอ้ดีมนั uh ่งย้อนขาทายหุมอ่ะเ่าเลยออเออเออเออย่าไอ้ดีมย่ายระโดดย่ามีใครอยู่ข้างในไหมย่าจะกระโดดนะ าอดีผู้บาขนสานเขาเยอะตอนนี้หาสิพลาดพี่หนัองลงมากก่าต่าะมันไปใส่เม่อไดป่าเนี่ยอดีมาอานน้ำาธรนมาสะไอ้ดีไอดีมาหานน้ำานมาสะเออกันเจอกันเจอกัใส่แต่สลิปลงฮะ อุ่นมาจากนันธรรมศาสตร์โอ้ฮะกับมาส่วยหนานี่นอตมะส่าวนบริสุทธิ์หนาหนามันก็บบริสเย็นเป็นไรเนาะธรรมาลาเนาะเราอาปลายุ่ชั่งนี้ <c oughs> มันจะเป็นแบบฟิลประมาณแบบอ่หนามันไล่มา,าตามธรรมศาสตร์นะพี่น้องเนีเย่ยใครแตากับมาเห็ดโคมสเตย์ใส่เนาะแล้วกับมานอนเอากับมานอน,น,น,อนพักแบบ มาพักแบบฟังเสียงธรรมศาสตร์นะพี่นนอะบ่ค่อยแบบว่าวุ่นวายเนาะํำหรักภูรายอยากมาพักพอนมกนี่ไรน้องพี่นนองเพราะว่าขาเจ้ามีกฎระเบียบแบบว่าบ่ให้กินหอบเลิกนะแบบบ่าใส่เสียงดังตอนแบบเนาะมาพักพอนะแต่ว่าทางเขายากเงยอะไรยล็กน่อยเนาะแต่ว่าถ้าไาที่แบบว่าสู่แต่มาอะไรที่พอกเขาเนาะสันติว่าทางลำบากอืม อันนี้มันซีฟีปลาอะไรพี่น้องมีปลาธรรมศาสตร์ม้วนอยู่ได้ไแบบตัวนี้แม่บไเห็นเบิร์ปะไอรีมมาถ่ายหัวไอรีมตอนนี้จห้าวก็ตื่นกันเบิร์ตแล้วเนาะจะจะไล่เมื่อนว่าบังคืนนี้พี่ใหม่มัน,ม,นมันเปียกแล้วฮะสวัสดีพี่น้องอขี่ตาโปแกน่ะตื่นมาเ <laughs> <laughs> มื่ <laughs> อเหรอเอยถ่ายบังค์เลยถ่ายบังถ่ายบังค e. ์อียาเลยถ่ายบังค e. ์อียาอาโป น้าพี่น้าพี่น้าพี่ถ่ายคลิปนี่น้าพี่อันนั่นก่อนเียนะซูนน้า,าไปหาบอลที่ย่างเลาะบ้านเข้าไปเออห,หล,อหลอ่อได้เด้อหลอ่อไปลินดีสอตะนาปะ,ไ,ะไปปะไปเลยดูยดสึก<ว>กาแฟ<ห>มากินปะคาเฟ่ใช่ไขามีกาแฟอยู่ลงเฮีนคาเฟ่ ร้นนปปาหนหมอนว่มังคุดเนี่ยเ oh. ย็นเนาะอากาศเย็นนะดิก็ชอตๆเปนส,ะสะุดสอนอนคืนหนึ่งพี่น้องขากอลีมังคืดเนี่ยเราไปกินเขาอยู่แค้มหนาเนาะแล้วก็ผาก,กันมานอนนั่นสือเป็นแบบว่ามาผักพ่อนนะพี่น้องบอ่บอะบ่อะไไปหลินไซแบบว่า มากับมาลินมาพักผ่อนแบบมาลินกับหม่จะใช่นะสาหรับบบแว่เงียบสงบเนาะคนแบบฉีดตองการเทงานไม่เหมยเลยอยากพักเออนดี๋ยมาพักผ่อนเนาะมาพักผ่อนเหมาะเลยโกมสเตย์อะบ่าแพ้เลยพี่น้องบ่าแพ้กูเลยเสร็จไป็นยังเสดกูเลยชุดไท่เลยสวัสดีพี่น้องกีตาบุแกะ โอ้ยมากระหมูเนาะตาโอ้ยยัางก่อมากระหมูสแกนไงขีตาปลาหมูกทวงติดกันมากระแพ็ดเลยเหรมันแก้ร้ายกว่าขีตาอาบนณาเนี่ยแต่หัวนี่เนาะฝันมาอังเวศบางบ้านนี่นะย่างก็ไปดีสอดแต่เด้ออ้าวโมเมนต์แล้วจะขึ้นก้นละข้างๆกันนีสอร์ตข้างๆกันนะคิดว่าอันเดียวกัน เอ้หน่องเจ้าน่อยเาถายาะฮเาเน่อเพาะว่าเขาสั่งาหารเสาเป็นอันเขาเปียกไปกินตดนเสาแล้วก็สิภาากันเลาะลินแล้วก็เมื่อเลยไปหาเบิงเน้นสองหวังนี่เลิหกนนนนาาหน่องแตสิภาากันวิเชียรใส่ต่ออาเื้อัตเปื้อเหนพอนาแหย่คอัตตะปืออป้อไปทางนี้ก็เลย อันตะปูดใส่กองแพนี่มันกระมีแบบตรงไปทางเดียวกันสถาบันมันรักเจ้าเอศผัวางอันนั้นใบเียงผมบอเออขนละนี่กันเลยไปพี่น้องตอนนี้ก็หอดเวลาอาหารเสาร์อะไรแล้วเนาะอยู่นี่บ่มีซี่อาหารเสาร์แล้พี่น้องมีแต่เ้าสั่งสั่งอาหารเสาร์ไว้กินเนาะอ้ ก็แขอยู่กแล้วเอเขาจะอาบน้ำแม่นบ่แล้วว่าเอาแค้มน่ะเอาไปเสโต๊ะไรนาะนะฮะเอาบนเก้าบ่หนบ่แม่นบ่หรอนายจะยืนี่แหละเออ ใส่หลอดในซีลก็พอดีนี่ฝรั่งโหที่นี่ก็ได้จากฝรั่งมาจากอันนี้เอาเวทผุ้ย่านี่อ <ś led> นโอ้ตรงนี้มันกนัมีอันนั้นเนาะนี่แบบอันนั้นหนาไหลมา,ไปไหนหนาเป็นอะไรเนาะมันคือเป็นอันนี้เลยของถ้าจะออกแลนะ้วเนาะ น่าที่สีเย็นแค่ดีมเดียวแค่จะเมื่อปะเด้องไแบบปด้อตันไตมาโอ้มีเนี่ยผ่านเทนี่ตี่ถ้าจะมีตุ๊กหต้องถือเอาไปเปิดตบตบตบนี่นีุ่้่นี่นี่นี่ถ้าเราเกก็ได้ xa chia lắm để lúc lúc rồi lúc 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 กย้อนฝึกแบบว่าห้ามหยางนะยยางอยู่นอกของยังนินบงนั่งอยู่ในหอปข้นห่เป็นใหม่ทยครัพ่อมาหอกอยกินอรเขาไม่หอเพวเาะมยุ่ม่ังไคไทยหก็เด้จุ๊บครับกินขาเสะเนาะไทยรวมกัของมาจะขีเลยเ่น <c oughs> ยาีเขาไปไม่อี้เตะดีขอทางนั้นใส <c oughs> ่นาไวอ้ดีจะอาอะไรอออตีขีมินเอาตีขีนเอเป็นเอาจ้อนงเหมอจะตีกับขีกันกันเพาจะร้องกันล้วนะจะ้องบรดเกินแล้วเนาะพเขาจะออแล่จะกออกมากด้วหล่ออ กินอยู่่าัดเต็มโอซาปากคือคือเมนคูะเงยข้านึ่งไอเจียมาถ่วงมาบักดีมาขี่หองนี้เลดี้ดีรวากระดาม่เอดมกินเขาไป่้องกูเวิร์ตเป็นหวก็อซ่าโอปากอยนะว่าตัเต้นอยู่พี่ตอนี้ามาถ่ายกินถ่วเสียมานี่โอ้โาเสิร์ฟแล้วบาหน่อย

แต่ว่าเนี้ยขู่ก็าด้วันนัน้นยุด่เนาะวันเห็นเนาะแบบแบบแบบนั่งแ,แถวแบบตอง้เปลี่ยนเลยจ้ะใชเปลี่ยนเราวเลยบาเร,เราเร,าเราไืไม่ละมันเห็นเมันจะแบบมีชีวิตที่บ่บาขึ้น้าแบบดอกไม้เรงบานม่เนอกไรงบานสาเนี่ท่าเห็ดได้ตีบไปอนกะอย่างยาข่าวปุ้งบมขาวปุป้ง ทายทันหูร่วมกันไเจียวว่าโบจับแฝดจับขาดเราคู่ตัวจะเป็นเนื้อคู่กันลยตอนนี้เอาเนื้อคู่อย่างเดียวเนาะเนื้อคู่อย่างเดียวเจียววะเจียวใช่ใช่นี่เอาเอยเป็นน้องนีนู่นขับแสบเส้นเดินรล้แบว่าจับยวนนั่นเองพี่น้องไม่อยากคันหอมมันดีเลยแต่แสบเนาะกินข้าวแล้วห้าก๋าจีออกกลวยตัดอันนั้นตัดคู่พี่ตัดเมือดปะ รตัมไดา้แล้วบรรยากาศดีอันนี้นอูเนาะลุงแม่หะากาศลีเสียใรเพื่อนเขามีเนาะนี่นพวกผู้เขมีนะไปไปต่งห่างมีแต่ย่มฝนเยหัวซแบบนี้แต่ว่าานเอาตนี้สานได้ มีตลอดปีน้องหวยเสียเนอะทอกหน้ามันได้มาแอจะเพ่อตายหรือว่เสียใคไปทขจเยสร้างให้จะเบิร์ขาสร้างอันนี้เบิร์ตแล้วเออเะสรยวจีจะต้องสร้างขจจขจีอยู่เลยทาใไ้กับบงเือบงเือจัดซะกับเปียกเบิร์กทบเบิรแปดซะก่อนที่จะไันหน้าจะมีสลัวมาเลาไปเนี่ย ย2ต้อง2ต้นเพิ่นตีตนเพิ่นนั่งอยู่ต้นบ่ครบกันเนาะแต่ว่าเอาตั้งมานี่ก็ได้หลยเนาะอืมาสได้อีก2ใส่นอมึงก็บิอ้าย้คนอมากินนัสิมันจังสิได้บ่เนเออรักสวยเล่ะ เพืจะ่าตอนไหนใหญ่กว่าแตสลัดมากกอ่าใหญ่นสาขาเดียวกันอยากวาแล้ซอยบางซอยหนาใส่สีชองอันเขาม่ยอมเลยใมซสตอรี่ฮะอ่ากินหัวขไมบอกมันเต็มกลมาเห็นหน่าเนี่ก็แต่รองเียนที่หนาสุดง บวงเออบวนนมันไม่ีบวนอยากีกับซื้ออีกหามเไ่วยเสอปไนขบีงอีพีแห่งดซีุกมอบหรเป็นผู้ขยันนึ่นะจงขนใส่ไีีเขาแบ่งเงินหม่แม่แม่น่ะแม่น่ะอีพีใดซีอะไรออบ่ อันีวะอันนั้นเห็นเอว้นี่เก็บอันนี้เก็บว่าตาไปตามาเลยมึงมาเออแม่ดีดีมุงขับเบียอ่ะกระปิ่นน้องเลยมาเลยเดี๋ยวจับกล่องมาใช่ไหมกูได้อันหนึ่งอ่ะเสื่อมใหม่ออมาเสื่อมเป็นอย่างสวยของน้ำของดังกระไดผู้อีพียังไดนสี่คือเก่ารู้ไหมมาตอนูใส่เลยอ่ากูกระไดอันหนึ่ง กูเลนเตี๋นหนึ่งใช่ของกับบะหมี่แน่เสียงหัวไปนอะนะกันเป็นเสียงกันก็จะแบบเป็นเสียงเสีนี่เออหน้าผัวนู้น้นู้นแ้นู้น้นู้วู้นู้นู้นู้บูนู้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 นแ้นู้นู้น้นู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 ้นม้นู้นจ้นู้นนู้นู้นูนู้นนู้นนูนนู้นู้กู้นู้นนู้นูน น้อคนที่เห kind of ็ดแปลงเสียงหัวเป็นคนไม่อยากคุ้นมาเลยจะเคยแปลงเสียงหัวบ่พี่น้องเสียงหัวเขาคืออ่ำพัสดาผ้าไอซิบบ่มมวนอันนี้ใส่ร้ายที่มันสเบิด์ก่อนนะอันนี้ใส่ชอบออกคลิปไม่กูแนน่เดี๋ยวพี่น้องกินกับแปลงน้ำกันโนสนโนแคร์โนงอามวะไปสิดะกระซ่าเแบสร็จชีวิตจะมีความสุขกับว่า ไอ้บากินอาลเมนูเออเนาะกูใส่หงฟังเลยสิคือบาแม็กเลยนี่น้องกูเนาะแมนบ้าไอดีมอาอะบ้าอันนี้ไอดีมมะพริกค่ะเออมะกินพริกน้ายานแสบแต่มะกินพริกยังแซ่บเโอ้จะเป็นพระเยซสู้อะ ไอ้ดีมเป็นคิดเรียนเลยใช่ก็ด้จะเขาปากต้อเดอตัว้อคุณเห้เป็นอุบัติเหตุว่ะทาเลออไอซูไปกินกบอ่ะกินเป็นยังมันแบป้าแฉะได้หรัอเล่าแหน่ไอดีมสานี่แล้วกินข้าเข่าเนี่ย <cười> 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 không Quá không <laughs> <laughs> được. <laughs> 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 เสียไในครอบอยักกินเพาะขาคนนลบอสเสียงรังหวัดคืออไไอียหรือจ๊ะหัวดงน่ว่ารังวดแบบนี้ว่าเยอวดเวดยังทันนนสิบราเป็นวาเราเป็นฝัวแมันแล้วช้ันได้ ม่เง้ยบทเสียงเจย่างบไอเดียมะไอเจบอกสักเฮ้ยเียวงเดียวันน้งเสียงยังขอจนมาพีดดกบอกคืจะอยู่แบ้าเขาก็ังนอนเมาีตานะนเ้ยอย่สตาขตอนใหญ่มาฉปตีนสีตามองไลออกมาทั้งตาขันนัมปตีนนนคือสิสมองอะไออกมา น่าต้หลกมากเลยนะปรุงไรจนเสียรสชาตินาะตอนสดทับยีนถึงนที่ฉัแซ่บแหละปรุงไปปรุงมากเปอร์เซ่บแล้วเใครมาคนไปปรุงใจเราจุกอร่อยมากเลยนะพี่น้องถ้าสั่งหน้าไม่ได้ริสูจะสร้างหน้าได้สิ เใช่กระอืซนดตัวนูจับมตัวเดียวมอตัวเดียวแต่อีกตนเนาะเสืตัวเดียวใส่ซองเหมือนี่นต่ัวเดียกันืีเห็นตัวเดียวเบิรปีมาแม่เสือยแค่เาตัวเดียวแต่่าเสือเือข้างในเห็ทั้งาอยู กี่โมงแต่กี่โมงแต่งน่ารัเปล่ากเ่าบุกพิชัจิแล้วก็บุกเาพิชัยวะวะวอกี่ไมันต้องกินทงมันสัยนววเ้ยตอนเก็บใสมาหกมาแต่งงกิ้วสชุดสีออกหรชุดใส่เสือแบบคุ้มใหม่เลยแบบคุ้มอันนี้นะ เสือทิกาบมันสิเปืือนนะเปืือนอยู่แล้วกเปลออบอนห้าสิไป่ทยหน่ายังมีบอนไทยหกเป็นลายไหมโอ้โหเป็นอก็ช่งหล่แล้วมันอ่

ผลิตน้ำมจะไปเซ็กบินโทแอร์โทรมาฮลโหลเซฮายยูทูปเนี่ยนี่สบายดีคุรอแท้กินจังกินกระเปียกมัดถวยอยู่บ่หัวสุฟังนะหัวเสียงหัวเฮ่เฮสุฟังนะอกินจะเปียกมดถวยอยู่บ่นาะแอมนิเนอะไรนไกินกินกินมัดถวยจะคน เดี๋ยวลูกเลาอถ่ายคลิปก็ได้พอแล้วเดี๋ยวมือหนาลุกโทน้ำตัวหน่งน้ำบายบายไปแอร์แล้วเทรมาเดี๋ยวเอาสีเซ็กวินนอะแหลวก็ร่วมทั้งขาขงแหบแล้วก็ขายกินเนาะว่าเฮาสีถือข้นล่ะเท่าไรพี่นนองทิปนี่บริเลยร่วมน้ำมันเนาะบริเล่ร่วมน้ำมันขาี่เอาเติมน้ำมันมาเฮารวมแต่ขาขงแหมกับขายกินเทาแต่ว่า ข่อยคิดว่าน่าจะบ่น่าจะบดเชิงคนละพันเนาะพี่น้องบดเชิงติดเนาะเพราะห้านอนแบบโมสเตย์ธรรมดาเนาะตอนนั่งห้าขนาดห้านอนนุ่งห่มรูๆมันก็ยังเบิดคนน่าเจอดร้อยบาทเออตะเนี่มันสีแบบนักคาอาหารแน่ะเนี่ยเบิ่งก่อนมามันสีถือเท่าไรโอ้แบบนี้แบบบอนห้องคาราโอเกะน้ำเนาะคากรุ๊ปก็ว่าเปิดพี่นักเตะอืมแบบกระดามีแขกมากห้าจองมา Đẹp cả nó có nó chị quá chị nó? chị quá chị quá chị quá này, quá chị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  chị quá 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 chị เท่เลย <ขอ S 1> เห็นเข้ามาป้ะของขอยสองบนเลย<อ>น้ากนมาสองแสนหกสิบสาเนานี่หวเข้าเบิร์คนละสองสนหสิสามเนาะ่สอง,นนสองกับประมาณจะไยหายสุกจากรลอยคะอันนี้ของสันะนะคะเถิงหาลอยประมาณหาลอยเนาะสิหาลอยสงกสิสาพัน 63, กับประมาณหกส40ี่ศูนย์หสี่ย เหมือนคุปตคนละ400แต่ว่าเขาบอท่านในร่วมค่าน้ำมันแต่ไก่ยแต่ไก็ยังบอท่านไปอะไรอีกยังว่าแต่ว่าไหนจะบ๊วยเทิงคนละพันเนาะบ๊วยเทิงเดี๋ยวสังแต่ว่าถามเพื่อค่าน้ำมันค่าน้ำค่ายังกไงเนาะเขามีค่าห้องันเจ็ดแสนเนาะร่วมเบอร์ทันเจ็ดแสนสองห่องอภีเผื่อรันอภิเผื่อมาเออมีค่าห้องเจ็ดแสนอันนี้เป็น อาหารที่ยากินมันคือนี่น oh. เนาะแ่กัอาหารเสาไออ,อาหารเสาร,ร่วมเขานากันได้น,น,นเนาะเนี่ยอาหารเด็เขาเสร็จเลยหลนหล,นจนหลนเจ็ดหลานเจ็ดแสนเก่าพัาน <laughs> กินจนเมื่อยเนาะมาเดี๋ยวสิเอาเอิญขจะมาดิอาเอ้อาเจอมงอนไปก่อนก็นกได้ีเงินมบเงินมีสองหลานก <laughs> ลัวนักวก็เพาะแต่ สองหลาหนึ่งแสนแต่ม <Brother> <the real> ัน <Lake> ว um ่าถึงมันบ่เออเดี๋ยวเเบิ่งก่อนมันมันสิโอนออกได้มันสองเดือน้มันสีประมาณแสนหนึ่งหาลานึ่งแสนสีี่ันมันโอนออกได้ถ้โอนออกกได้หคนเขาเจ้าดิเออมึงโอนม่ให้กูก่อนก็ได้หลมหึงโอนม่ให้กูหลาหก็ได้ตอนนี้ปัญหาเเงินบาเนาอฮะเขา ภาษามึงก็โอนโอนมาใหรายลอยลนธรายขันมีเงินโอนของมืงมาใหกกูกอนอไ่าน้กนไปหานะเมาาเขาโอนเขาให้กันเป็นลอยคนหนารายสองแสนคนหนาสองแสนหกพี่น้องร่วมค่าใช้จ่ายของเฮาในทริปนี้ก็คือทั้งค้าเ่ค่ากินร่วมเบิรทั้งคนคนละสามแสนหนึ่งพันกีบเนาะห้าร้อยห้าร้อยบาทคนละห้าร้อยบาทเนาะ แต่ว่าบรเบลรวมค่าอ oh, okay. okay. so ันเท่าก like ินขับตัวอื่นเนาะอันนี้เป็นขับแบบว่าอันนี้สามแสนหนึ่งพันกีบโอนมาจ้าหกแสนสองพันกีบจ้าสองนวะเออสมคต่างขาของโอ้แซบบ่าน้อยเลยบ่าน้อยเลยบ่าน้อยนึ่บ่มากโอนให้อะไแล้วบ่น้อยนี่นีอกตัวเองเลี่ยซน้อตัวเองอีเหี่ยงซะมือหนึ่งมือไรกกูกะลี่งมันตายแล้วมันจะบ่ใหญ่บ่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาคลิปนี้เขาก็สิเบิดเตี่ยงเสมอเลอพี่น้องกะเบิด์ตบลายเนาะแต่ว่าเขาบอกท่านในรั้วเหมือนค่าน้ำมันเนาะค่าน้ำมันแล้วกะค่าเขากินขับอื่นค่าสื่อมาเล็กมา่น้อยเนาะพี่เนาะไหนจะเบิดอยู่คนล้นหรือพังหรือว่ากับพันเอสพันสอง้าสมมติว่าใส่ใจนั่นโน่นนี่เนาะรวมคลิปครับ ไปพี่น้องคลิปนี้เรากับซีเบิร์ตเพียงเชมิเลอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามปเป็นกำลังใจให้สองมรสุกน,นะกดไลค์มีงบแบบซำสี่หาเซียนเนาะก,กับมาเที่ยวกับหมูไะพี่น้องเลยแบบมันกับโบเปืองนะนะมาลินกับหมูแบบมันแซ่กันมันกับโบเปืองไรพี่น้องโบเปืองซ้ำมากคนเดียวมากคนเดียวมันจะแบบเปรียงกว่านะี่อีกแบบหนึง่งแต่ว่ามากคนเดียวขันบ้าเที่ยวแบบประหยัดมันก็จะแบบโบเปืองเนาะแต่ว่า คนเดียวขันชูวานห้าเสาห้องเหี่ยมเนี่ยเขาก็บริหารสองนะเขาก็เลยจ่ายค่าเต็มย่างสามเซนหาเลยสินะขันมาสองคนสามคนเขาก็ไปหารกันมันก็บแบบประหยัดค่าห้องเหี่ยมเดี๋ยสิเนาะไปพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจสองมาสุกันเลยแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นพี่น้องเพราะว่าอันต้นปีเนาะโฆษณามันบ่ค่อยขึ้นนะพี่น้องมันเป็นแบบวัตถจักรของยูทูปเนาะต้นปีมันจะโฆษณบาบ่ขึ้นแล้วก็บ่ค่อยไหลเงินเนาะพี่น้อง រកមើលឃោតនាអាននេះលឿនបាយ